ครับเราก็มาถึงคลิปที่ หก แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดึงของดึง Post มาแสดงในส่วนที่เราต้องการนะครับ โอเค อันนี้ต้องใช้อาศัยความร่วมมือของปลั๊กอินนะครับ เราก็ต้องไปติดตั้งปลั๊กอินนะครับ โอเค อันดับแรกเลยก็จะมีปลั๊กอินนะครับให้เลือกนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นเรื่องของตัว Post Grid นะครับ เราใช้ชื่อว่าเรา search คำว่า Post Grid ก็ได้นะครับ เรากด Add New ครับผม อันนี้ที่ผมจะ demo อันนี้เป็น The Post Grid นะครับ ซึ่งผมเพิ่งพบโอเคก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ลองเล่นดูก็ได้นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น Post Grid นะครับ Post Carousel อะไรเงี้ยครับ แล้วแต่เลยนะครับ เนี่ย Post Grid Carousel แล้วแต่เลือกนะครับ การตั้งภาพก็จะไม่เหมือนกัน หรือบางงานก็จะมี เอ เอ็น ดับเบิลยู พี นะเคยทำวิดีโออยู่เหมือนกันนะครับ หรือว่าตัวนี้ก็ได้มีฟิลเตอร์ด้วยนะครับ ก็คือกรองจากหมวดหมู่ของเรานั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมเลือกเป็น Post Grid ผมกด Activate นะครับ ติดตั้งแล้ว Install แล้วแล้วกด Activate ครับ เราก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เราจะมีเมนูใหม่โผล่ขึ้นมาเรียกว่า Post Grid นะครับ เรามาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ลอง setting คร่าวๆดูก่อนนะครับ ว่าโอเค อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโปรเนาะที่กำหนดได้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เรากด add new grid เลย คือ add new post นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็น shortcode นะครับ สามารถไปแปะไว้ตรงไหนก็ได้ รูปแบบที่เราทำงานมันก็จะไปแสดงนะครับ ตรงนี้อาเป็นอะไรดี อาจจะเป็น new grid เอ่อ category เรามีอยู่ สอง อันนะครับ ก็คือเป็น Tree Care กับ Landscape นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ เอาไว้แสดงเนื้อหาตรงนี้นะครับ Tree Care นะครับ อ่ะอันนี้เราก็เป็น taxonomy นะครับ อะไรดีล่ะ ก็เป็น Tree Care ให้แสดงเฉพาะเนื้อหาที่ Tree Care เท่านั้นนะครับ เรียงแบบไหนเรียงยังไง แล้วก็เรามาติ๊กมาเปิดได้ ก็จะมี preview ขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ layout setting เลือกได้นะครับ เป็น grid นะครับ คอมพิวเตอร์โชว์กี่คอลัมน์ แท็บเล็ตโชว์กี่คอลัมน์ อะไรโชว์กี่คอลัมน์ มีแสดงหน้าไหมหน้า หนึ่ง หน้า สอง หน้า สาม ถ้าข้อมูลมันเยอะนะครับ ให้โชว์แบบไหน เราก็เลือกตรงนี้ได้นะครับ เราก็ลอง set set ดู แต่ใน Elementor ก็จะมี widget อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมตั้งให้ชัดเจน Tree Care Grid นะครับ Post Grid ก็ได้ โอเค นะครับ อ่ะ อันนี้มันก็มีชื่อแล้วนะครับ แต่พอเราทำงานจริงๆนะครับ ผมสังเกตว่าใน Elementor มันมี widget ให้เราเซต ไม่ต้องเซตแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเป็นโพสต์ธรรมดาทั่วไปเราจะไปสร้างเป็นเพจ แล้วก็เอา shortcode วางมันก็เป็นหน้าขึ้นมาได้นะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าเราอยากจะใช้ Elementor กด Edit ตรงนี้นะครับ อ่าเราเลื่อนมาจุดที่เราต้องการโชว์โพสต์นะครับต้องมีตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าอยากได้แบบไหนนะครับผมอยากได้เป็น grid layout ผมก็เลือก grid layout เข้ามา มันจะถามทันทีว่าเราจะเอาอะไรนะครับหรือว่าทีละอย่างเนาะดูแท็บแรก content ก่อนเราต้องเลือก content ก่อนนะครับ แบบที่หนึ่งแบบที่สองนะครับเดี๋ยวค่อยมานั่งเซตอีกทีหนึ่งนะครับโชว์อะไรไม่โชว์อะไรเซตได้นะครับ อ่า layout option default กี่คอลัมน์สองคอลัมน์ อะไรอย่างนี้เลือกได้นะครับ อ่าอันนี้เอาสามคอลัมน์ละกัน นะครับ text align ซ้ายกลางขวา ปรับได้นะครับอ่า query นะครับเลือกจาก post เนาะแล้วเราก็ by category เป็น landscape นะครับหรือเลือกเป็น tcare ด้วยก็ได้นะครับถ้าเราเลือกแบบ filter มันน่าจะมีหัว filter มาให้นะครับถ้าดู layout เนาะ ไม่แน่ใจนะครับลองเลือกตรงนี้ดูหรือว่าไปเซตที่ตัวต้นทางดูนะครับต้องทดสอบดูนะครับ pagination อ่าอันนี้ โชว์ไหมอ่าก็จะมี pagination คือแบบนี้นะครับมันไม่โชว์ดีกว่า นะครับลิงก์ไปไหนก็คือให้ลิงก์หรือไม่ลิงก์ก็แล้วแต่เรานะครับ thumbnail link ก็คือว่าเวลาเอาเมาส์ไปวางที่ thumbnail มันลิงก์ไหมนะครับก็ควรจะให้ลิงก์นะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ไปดูตรง setting โชว์และ section title ถ้าเราไม่อยากให้มันโชว์นะครับมันอาจจะมีการเซตช่องอะไรตรงแถวๆนี้หรือสไตล์มีการเซตช่องเซตนั่นเซตนี่นะครับเราก็โชว์ได้ไม่โชว์ก็ได้ไม่เอานะครับผมไม่เอา section title ไม่เอานะครับ post thumbnail ก็คือช่องรูปต้องมีนะครับ excerpt ก็คือที่เราคำบรรยายให้คนเข้าไปอ่านมีครับ post meta ก็คือวันที่ไม่เอาผมว่าดูดูเก่านะครับ category ไม่เอาดีกว่านะครับผมอยากได้เรียบๆเลย post author ไม่เอานะครับ tag ก็ไม่เอานะครับ read more อาจจะมีไหมมีเป็นแบบนี้เราก็กำหนดเอาได้นะครับ post title เป็นยังไงเป็น heading เท่าไหร่อันนี้ถ้าเป็น heading สอง post title ก็ควรเป็น heading สามถูกไหมครับ อ่ะเราก็จิ้มที่ widget ก่อน post title heading สามถูกแล้วนะครับ สไตล์เป็น แบบไหนลองเลือกได้ลองปรับได้นะครับ title disable ไม่ต้องมี underline แต่ในนี้โชว์ underline ไม่แน่ใจนะครับ thumbnail เป็นแบบไหนนะครับก็ปรับได้ animation in out นะครับปรับได้ อ่ะนะครับ excerpt เป็นแบบไหนช่องไหน read more อ่ะสมมติว่า read more เราว่าอ่านต่อ อ่าโชว์ไอคอนไหม อ่าอันนี้มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์กันก่อนนะครับ สไตล์เลย title เป็นสีอะไรนะครับตรงนี้เลือกได้เลยนะครับไซส์แค่ไหน ปรับฟอนต์ได้นะครับ ฟอนต์ของเราก็เลือกเป็น อ่ามันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิ underline จะหายไหม Upper case ให้หมดเลยอ๋อตัวใหญ่ไปนะครับ เอาเป็น default ดีกว่า decoration เป็น none ไม่หายนะครับ บางทีใช้ plugin ก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ย่อเล็กเข้ามาหน่อย อ่า title color สีอะไรดีเอาเป็นสีเขียว เห็นไหม มองไม่เห็นเลย อ่าเอาที่เราเห็นด้วยนะครับ background ก็คือ title มี background ไหมนะครับ hover เป็นสีอะไร ผมเอาเป็นสีเหลือง อ่า เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ หรือว่า normal เป็นสีคนจะได้จำว่านี่คือลิงก์นะครับ hover ก็เป็นสีที่มันสว่างขึ้น อ่า โอเค block hover เอาเมาส์ไปวางเป็นสีอะไรบางที background เปลี่ยนสีได้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ thumbnail เป็นยังไงอันนี้ผมไม่เซตละกันนะครับ excerpt อ่า typography อันนี้เป็น text ไปนะครับ หรือเลือกที่เป็นกนิตอ่า ฟอนต์นี้นะครับ สีล่ะ สีของ text สีของ text มีไหม excerpt color ตรงนี้เอาเป็นสีขาว อ่า เห็นชัดเจนหน่อย เห็นไหมครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ Post Meta ไม่เอา เราไม่ใช้ครับ Post Meta ไม่ใช้ Read more Read more เป็นกนิตนะครับ ฟอนต์ไทยนะครับ แล้วก็ Read more สีอะไร สีเหลืองเหมือนกัน Background color สีเขียวเดี๋ยวลองปรับดูนะครับ เอาที่เราชอบ ดำ จางๆ ใสๆ มันมีขอบด้วยอ๋อ ตรงนี้ครับ เป็น border width นะครับ ก็เป็นศูนย์ normal อ่า เป็นศูนย์ hover อ่า โอเคครับ นี่เป็นปุ่มนี้เฉยๆนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่เราสามารถออกแบบได้ แล้วก็สามารถโชว์โพสต์ในหน้าตรงนี้ได้นะครับ จะจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการ เราจะก็กรองได้ไหม สมมติเอาแค่เนื้อหาอะไรล่ะ Content เอา query field ครับ อ่า เราเอาแค่ t care ก็เป็นแค่ t care เฉยๆนะครับ t care ก็จะมาที่ t care อย่างเดียวนะครับ จะเอากี่อันก็นับดูครับ มันมีให้เลือกไหมจำนวนเท่าไหร่นะครับ เรียงตามวันที่หรืออะไรยังไงนะครับ หรือ random มาก่อนมาหลังนะครับ อ่า t care อ่า limit แค่สามก็ limit มาแค่สามอันก็ได้นะครับแค่นี้เองเราก็เลือกได้เนาะแต่ให้ random มาก็ได้แล้วแต่เราเพราะหน้านี้เป็นหน้าแรกเฉยๆนะครับ order by อาจจะเป็น random มีไหม อ่าอันนี้ไม่มี ไม่มี random นะครับ โอเคก็มีอยู่เท่านี้นะครับก็เลือกได้เนาะ ลองไปดูที่สไตล์ของ บล็อก Post Title Thumbnail Insert Content มีใส่ background ไหม อ๋อเวลาเข้ามานะครับเป็นสีอะไรนะครับเราก็เลือกได้ อ่าก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ โอเคเมื่อกี้ติดไว้นึกขึ้นได้แล้วนะครับว่าในคลิปเนี่ยผมติดตรงเส้นเส้นขอบตรงนี้ไว้นะครับอ่าโอเคเราจะนะครับทำเส้นขอบตรงนี้นะครับตรงขอบสีขาวตรงนี้เหมือนแบบนะครับแบบเขาจะมีเส้นขอบเนาะแล้วเวลาเป็นมือถือเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน layout ไปด้วยเห็นไหมครับเส้นก็จะหายไปด้วยแล้วก็เปลี่ยน layout ไปด้วยนะครับโอเคอันดับแรกเราคลิกที่แถวกลางครับ คอลัมน์กลางนะครับแล้วก็เลือกสไตล์นะครับเลือกที่ border นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ให้เลือกเป็นปกติเนี่ยเป็น dot ผมชอบเป็น dot นะ dot ความกว้างเนี่ยให้เลือกเป็นทางซ้ายแค่หนึ่ง ใส่สีให้เขาด้วยครับเป็นสีขาว นั้นถ้าเรา preview เห็นไหมครับเราจะได้เส้นสีขาวขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เป็นเส้นจากกล่องนี้นะครับต่อไปก็ทำเหมือนกันกล่องนี้เลือกสไตล์นะครับเลือก border นะครับแล้วก็เลือกเป็น dot นะครับ สี ขาว น้ำหนักขนาดด้านซ้ายคือหนึ่งครับ อ่ะอันนี้เราจะทำยังไงให้เวลามันเป็น responsive นะครับเวลาเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับให้มันแสดงผลนะครับสมมติเราก็ลองทดสอบดูด้วยนะครับเราเลือกตรงนี้ปุ่มตรงนี้นะครับ เป็น responsive เลือกแท็บเล็ต อ่าตอนนี้เราเอาแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราพอใจแบบนี้เราจะปรับ padding ตรงนิดนึงนะครับเห็นแล้วมันรู้สึกอึดอัดนะครับด้านซ้ายสิบ ด้านขวาอีกสิบนะครับเวลาอ่านเนี่ยให้อ่านจากบนนะครับขวากลางล่างแล้วก็ซ้าย บนขวาล่างซ้ายเห็นไหมครับหมุนทางขวาไปเรื่อยๆนะครับเวลาอ่านเนาะสมมติแท็บเล็ตอันนี้โอเคแต่มือถือล่ะมือถือถ้าแบบนี้รู้สึก ไม่โอเคอยากจะให้มันรวมกันได้ไหมได้ครับเราจิ้มที่คอลัมน์ในนี้เลยตัวนี้เลยนะครับนี่คือ หนึ่งร้อยเราระบุได้ครับ อันนี้เราระบุ layout นะครับจิ้มที่ช่องนี้นะครับใบไม้แล้วก็เลือกเป็นห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ ก็เลือกเป็น ห้าสิบก็คือมันแชร์พื้นที่กันนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าไอ้เส้นเนี่ยตอนนี้มันมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเราต้องปิดนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็สไตล์นะครับ ไปที่ border นะครับ ให้เป็นศูนย์ อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยน layout ได้นะครับ ถ้ามันยาวไปมันไม่สวยหรืออะไรอย่างนี้ เราก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อยากให้มีหัวข้อให้เหมือน เราก็ใส่ก็ได้ อันนี้ไม่มีหัวข้อมีแต่คำบรรยายนะครับ อันนี้เป็น heading สอง แล้วนะครับ เราก็ใส่ ตรงนี้เป็น heading สาม เข้ามาก็ได้นะครับ เป็นตัวอักษรสีขาว หนาๆหน่อย ให้รู้ว่านี่คือ heading เลือกสัก เจ็ดร้อย นะครับ ไซส์ไม่ต้องใหญ่มาก ให้อยู่ตรงกลาง อ่ะผมใส่หัวข้อนะครับ อืม โอเคครับ แค่นี้เอง นี่คือการจัด layout นะครับ แบบง่ายๆเนาะ เราเอาแบบเป็นตัวอย่างขึ้นมาจะได้เห็นว่าเออทำงานกับมันยังไงได้บ้างนะครับ นี่ก็น่าจะค่อนข้างครบแล้วนะครับ ก็เหลือเป็น element อีกนิดๆหน่อยๆอ๋อมีรายการตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าถ้าเรามีเซอร์วง service เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ element ตรงนี้ก็คือเป็น list นั่นเองนะครับ ตอนนี้แต่มันอยู่ใน footer เนาะ รอ preview ดู อืมเว็บเราก็ดูสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลยเห็นไหมครับ จากดูคลิปนี้ นะครับล่ะเราออกก่อน นะครับ แล้วเราก็ไปที่ footer อ่า ตรงนี้นะครับเราก็เพิ่มได้เนาะ เราเลือกเป็น list ครับ ไอคอน list ไปเลย นะครับ อ่าเราก็เซตสักอันหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เราเซตเป็นสีอะไรดี text เป็นสี เหลืองจะได้รู้นะครับ ไอคอนก็ สีเหลืองเช่นกันนะครับ หรือจะปรับเป็นขาวก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อ่ะอันนี้ก็ใส่รายการไว้นะครับ เป็นชื่ออะไรนะครับ เป็น อ่างั้นถ้ามีลิงก์อย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เอาลิงก์ copy ไปเปิดหน้าลิงก์นะครับ แล้วก็ preview หน้านี้สักทีนึง หน้าเว็บหน้าบ้านเราเลยนะครับ อ่าเราก็เลือกสมมติ Service List หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิก Copy ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ที่อันนี้เลยนะครับ อันที่สองก็เหมือนกัน แก้ชื่อก่อนนะครับ ลิงก์เดียวกันอยู่แล้วอ่ะเวลาเปิดลิงก์ให้เปิดเป็น new tab ด้วยนะครับ new window ด้วยนะครับ แค่นี้เอง ทางขวาก็เช่นกัน เราก็ copy ไปได้นะครับ จะเป็นอะไรก็ตามเป็นหน้าแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ อยู่ที่ว่าเราจะวางอะไรไว้ยังไงนะครับอ่ะงั้นเสร็จแล้วพออัปเดตแล้วกด exit to dashboard ครับเราก็จะพาหน้าเรามาอัปเดต footer เหมือนเดิม แล้วสามารถคลิกไปยังหน้าอื่นๆได้ด้วยง่ายๆเลยเห็นไหมครับแต่หน้าอื่นมันไม่มีข้อมูลเนาะอ่ะตรงนี้ทำไงให้มีข้อมูลครับ เรากด edit page ได้เลย เราใช้ template เขาก็ได้หรือสร้างเองขึ้นมาก็ได้นะครับ โอเค วิธีการก็ disable title ตรงนี้ก่อนนะ อย่าลืมนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็กด edit with Elementor อ่ะอยากให้มีข้อมูลง่ายๆครับ ถ้าทำเว็บแบบ demo ขึ้นมาเล่นๆนะครับ ในนี้มี template เพียบเลย เราสามารถใช้งานได้นะครับ กดสีชมพูนี่ก็ได้ง่ายๆเลยนะครับอ่าถ้าอยากได้ทั้งหน้านะครับ สมมติจะชอบหน้านี้เอามาศึกษานะครับ เรากดตรงไหนก็ได้สักอันหนึ่งอ่ะสีแดงนี้แล้วกัน political เราก็จะสามารถดาวน์โหลดหน้าเว็บมาได้ทั้งหน้าเลยอ่าโอเคนี่คือ service หนึ่งเนาะนี่คือสมมติเป็นหน้าของเรา รอสักครู่ครับความเร็วความช้าก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ การเชื่อมต่อด้วยถ้าหน้ายาวหน่อยก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับ อ่ามาแล้วเห็นไหมครับ เราก็ดูได้ว่าเขา layout แบบนี้ยังไงปรับ อันนี้เป็นการปรับ margin ให้ติดลบนะครับ ถ้าจิ้มดู Advanced เห็นไหมครับ ลบ เก้าสิบห้า นะครับ สมมติเราเป็นลบ หนึ่งร้อย ก็จะขึ้นไปอีก เราสามารถทำช่องอะไรแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นไอคอนแบบไหน เขาเรียกว่า icon box ถ้าอยากได้อะไรแบบนี้ เราเลือก icon box มาใช้ได้เลยครับ เนาะ อันนี้เป็นวิดีโอหรือเปล่า คลิกนะครับ ไปเปิด YouTube น่าจะใช่นะครับ นี่คือหน้า service เรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า new นะครับ อันนี้ query ดึงจากไหน tcare ก็จะมีสามารถมาได้เหมือนกันเห็นไหมครับ เราสร้างข้อมูลไว้ก่อน แล้วก็ใช้กับ template เขาได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือหน้า service นะครับ แดงเขียวก็สวยดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา exit อ่ะ เรา ไปหน้า Service สอง ใหม่ อ่ะ สมมติอยากจะสร้างเอง มีชื่ออยู่เห็นไหมครับ ต้องอันนี้ก่อนนะ edit page นะครับ แล้วก็ disable title ตรงนี้ครับ เหมือนเดิม มุมขวา นะครับ ตรงนี้ disable title หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด edit with Elementor โอเคครับ เราเลือก หัวข้อ section นะครับ เราเลือกหัวข้อส่วนที่ต้องการก็ได้ สมมุติเราชอบอันนี้ insert เปิดมาก่อนเลย อ่ะ โอเค ชอบอันนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนสีเอาก็ได้ครับ เราเล่นไปอยู่แล้วเนาะ อ่ะ สีนี้ อันไหนที่มันจะเข้ากัน อ่ะ สมมติเอาอันนี้นะครับ แล้วก็สร้างอีก อืม สร้างอีกครับ สร้างได้อีกเลย พอเป็น section ก็จะโหลดง่ายหน่อยครับ แป๊บเดียว รูปมาไหม อยากได้ทีมงานนะดาวน์โหลด ง่ายๆเลยเห็นไหมครับ เราก็สามารถแก้ไขหรือไม่เอาก็ลบทิ้งก็ได้นะครับ นี่คือ Service สอง ของเราเนาะ โอเค ก็จะได้เนื้อหา เรียบร้อยนะครับ ลองคลิกดูนะครับ service หนึ่ง นะเรียบร้อยแล้วครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับ service สอง มาจาก template นี้แหละนะครับ แล้วก็มาแก้ไขเอาเลยนะครับ อ่าส่วนหน้า service เนี่ยมันไม่มีนะครับ ถ้าเป็นเคสอย่างนี้นะครับ ผมอาจจะแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนจากเมนู Service เป็น Custom Link แทนนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ไปที่ Appearance นะครับ แล้วก็เมนูอยู่ที่เรานะครับ ไม่งั้นหน้า Service เราต้องมาสร้าง create หน้าเองนะครับ ให้เราสร้างตรงนี้เลยครับ ยู อาร์ แอล ใส่เป็นเครื่องหมาย sharp นะครับ แล้วก็พิมพ์เลียนแบบนะครับ services ให้เหมือนกันในหัวข้อที่เรียกว่า custom link ตรงนี้นะครับ เป็นการสร้างลิงก์ขึ้นมาเองนะครับ เพราะเนื่องจากเราไม่ต้องการสร้างหน้าเนาะ แต่ต้องการให้ Service หนึ่งกับสองมันมันโครงสร้างมันล้อนะครับ เลียนแบบอยู่ภายใต้ services นั่นเองนะครับ เห็นไหม ตรงนี้เขาจะขึ้นข้างหลังว่าเป็น custom link กับหน้าที่ถูกสร้างเป็น Elementor นะครับ นี่คือเราสร้างขึ้นมาเอง เราเลียนแบบนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็มาดูใหม่ พอเรามาคลิกตรง services นะครับ มันจะไม่ไป แต่มันขึ้นเป็นเครื่องหมาย sharp ตรงนี้แทน แปลว่าไปแล้วนะครับ แต่ค่อยเราจะต้องการให้คนมาคลิกที่ตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ที่การออกแบบของเรา ถ้าเราสร้างเป็นเพจ Service เมื่อกี้เราก็ต้องรวมหน้า Service หนึ่งกับสองเป็นทางแยก ให้เขาเข้าไปในหน้านั้นอีกทีหนึ่งถึงจะถูกต้องนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับในการสร้างหน้า Elementor นะครับ แบบสรุปแบบง่ายๆสำหรับคนที่พอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ หรือว่าได้เรียนจาก Elementor กับผมไปบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถศึกษาจากวิดีโอนี้ได้นะครับนะก็จริงๆก็เกือบหมดแล้วนะครับ ในคลิปต่อๆไปเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวมากเกินไปนะครับ ก็จะมีทริคแถมเล็กๆอีกน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้ปลั๊กอินนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ fix หัวข้อตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำปุ่มติดต่อเรานะครับ ปุ่ม scroll ขึ้นข้างบนนะครับ รวมถึงการทำ consent ขออนุญาต พี ดี พี เอ ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เพียงพอเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ